ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้มีการ Kick off มอบโฉนดเพื่อการเกษตรพร้อมกันทั่วประเทศ 25,000 ฉบับ หวังให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งทุนสร้างอาชีพและรายได้ที่มั่นคงครับ จากนโยบายของรัฐบาลที่ให้เปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก 4-01 เพื่อเป็นโฉนดการเกษตรนะครับ วันนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน Kick off มอบโฉนดเพื่อการเกษตรเป็นของขวัญปีใหม่พ.ศ. 2567 ที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเสริม นอกภาคการเกษตร ตำบลช้างใหญ่ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นอกจากนี้ก็ยังมีการ Kick off พร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศด้วยครับ
รัฐบาลเองนะครับมีเป้าหมายให้เกษตรกรกินดีอยู่ดีลดความเหลื่อมล้ำต้องการพัฒนาเอกสารสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์ให้เป็นโฉนด กระทรวงเกษตรจึงได้ขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว อาศัยตามมาตรา 30 นะครับเห็นชอบในการพิจารณาปรับปรุงเอกสารสิทธิการใช้ประโยชน์สปก 4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับมีเกษตรกรที่เข้าคุณสมบัติจำนวน 2.27 ล้านแปลง เนื้อที่ประมาณ 22 ล้านไร่นะครับเกษตรกรจำนวน 1.6 ล้านคน การ Kick off ในวันนี้จะเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรทุกคน สามารถนำเอกสารนี้ไปสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับในการประกอบกิจการภาคการเกษตร เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องเกษตรกรต่อไปนะครับ